สวัสดีครับ ผมทรงพลนะครับ ใน อี พี นี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ไวรัสซ่อนไฟล์ให้กับเพื่อนที่พบปัญหาได้เรียนรู้และนำไปใช้งานกันนะครับ ผมเชื่อว่านะครับมีเพื่อนๆบางท่านที่ไปก๊อปข้อมูลจากคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเรานำมาเปิดในเครื่องตัวเองเนี่ยไม่มีไฟล์ใดๆอยู่ในแฟลชไดรฟ์หรือฮาร์ดดิสก์เลยนะครับ ทั้งๆที่เนื้อที่เนี่ยนะครับถูกกินไปเยอะนะครับ อย่างเช่นฮาร์ดดิสก์หนึ่งเทนะครับ เนื้อที่เนี่ยถูกกินไปแล้ว สามร้อย นะครับ แต่ว่าไฟล์เนี่ยไม่มีเลยนะครับ เพื่อนๆบางท่านที่หาวิธีแก้ไขไม่ได้ หรือว่าไม่รู้จากวิธีแก้ไขก็อาจจะเข้าใจว่าไฟล์ก๊อปมาไม่สมบูรณ์ บางทีอาจจะหลงไป format นะครับ หลงไป format แล้วก็ไปก๊อปใหม่ พอมาเปิดก็เจอปัญหาเดิมอีกนะครับ ไม่รู้จะแก้ไขยังไงก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับของผมเองนะครับในแฟลชไดรฟ์นะครับ ตอนนี้ผมได้ก๊อปข้อมูลมาแล้วนะครับ แล้วผมก็เปิดมันไม่มีข้อมูลข้างในเลยนะครับ ทั้งๆที่พื้นที่ผมเนี่ยก็กินไปเยอะนะ ครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้เห็น
This user. This P C. This P C window.
โอเคนะครับ ผมจะไปที่แฟลชไดรฟ์ของผมเลยนะครับ
O devices O off left paren G colon right.
โอเคนะครับ แฟลชไดรฟ์ผมตอนนี้อยู่ที่ไดรฟ์ G นะครับ ผมจะยังไม่เข้าไปนะครับ จะผมจะเช็คดูพื้นที่ก่อนนะครับ
Type total size edit one hundred fourteen gigabytes read only row twelve total size call.
เนี่ยนะครับ แฟลชไดรฟ์ผมตอนนี้มีร้อยกว่ากิกนะครับอ่าแล้วผมลองเช็คดูที่ว่าไอเนื้อที่ที่ว่างเนี่ยร้อยกว่าเหมือนกันไหม
Free space edit seventy-two point two gigabytes read only row twelve.
อ่า free space
Total size at free space edit seventy-two point two gigabytes read.
เนี่ย free space ตอนนี้มีแค่เจ็ดสิบสองกิกเองนะครับ แสดงว่าแฟลชไดรฟ์ของผมตอนนี้นะครับ ได้ Copy ข้อมูลเข้ามาไว้ในนี้แล้วนะ ครับ
Total type off left.
อ่ะผมจะเข้าไปเปิดดูว่ามีข้อมูลอะไรอยู่ข้างในไหม
Off left paren G.
เนี่ยนะครับ ตอนนี้ไม่มีข้อมูลใดๆเลยนะครับ ผมจะกดลูกศรซ้ายขวาบนล่างเนี่ยครับ ไม่มีข้อมูลเลยนะครับ แสดงว่าแฟลชไดรฟ์ผมตอนนี้นะครับ ถูกไวรัสซ่อนไฟล์ซ่อนไฟล์อยู่นะครับ วิธีแก้ไขนะครับ ก็มีอยู่ด้วยกันหลายวิธีนะครับ แต่ที่ผมจะยกตัวอย่าง แล้วก็ได้จะนำมาสอนเพื่อนๆในวันนี้นะครับ เป็นวิธีที่ง่ายนะครับ
Desk.
โอเคนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เปิด Notepad ขึ้นมานะครับ วิธีการเปิด Notepad ก็ให้ไปที่ Run นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Notepad หรือจะกด Start Menu นะครับขึ้นมาหนึ่งครั้งแล้วก็พิมพ์ Notepad เลยก็ได้นะครับผมจะไปที่ Run นะครับ
Run dialog type the name blank selection removed.
หลังจากนั้นนะครับผมจะพิมพ์คำว่า Notepad นะครับ N นะครับ November นะครับ
N
N O
O T
T Tango นะครับ E
E
Echo นะครับ P
P
Poland นะครับ A
A
Alpha นะครับแล้วก็ D Delta นะครับ
D
ผมก็จะกด Enter นะครับ
Untitled dash notepad text editor edit
ตอนนี้นะครับเราก็จะเข้ามาสู่ Notepad แล้วนะครับให้พิมพ์คำสั่งตามนี้นะครับ A นะครับ
A
T T นะครับ
T T R
R
B
I
B I B
B นะครับเว้นวรรคนะครับ
space
ขีด
dash
R
R
นะครับเว้นวรรคนะครับ
space
ขีด S
dash S
เว้นวรรคนะครับ
space dash
ขีด A
A
เว้นวรรคอีกนะครับขีด
space dash
H
H
นะครับแล้วก็เว้นวรรคนะครับ
space
slash
slash
D
D
นะครับเว้นวรรค
space space
slash
slash
S นะครับ
S
โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาทวนคำสั่งกันนะครับ
Attribute A
A alpha นะครับ
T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  Tango นะครับสองตัวนะครับ
R I B
R I B นะครับ Romeo India นะครับ
I B
แล้วก็ Bravo นะครับ
space
เว้นวรรคนะครับ
dash
ขีดนะครับขีด dash เนี่ยนะครับขีด R
R
Romeo นะครับเว้นวรรคนะครับ
space dash
ขีด S นะครับ Sierra นะครับ
S
แล้วก็เว้นวรรคนะครับ
space dash
ขีด
A
A นะครับเว้นวรรคอีกนะครับ
space dash
ขีด
H
H ฮ่องกงนะครับ
space
เว้นวรรคนะครับ
slash
slash D Delta นะครับ
D
แล้วก็เว้นวรรคนะครับ
space space slash
slash
S
S Sierra นะครับคำสั่งก็มีเพียงเท่านี้นะครับหลังจากนั้น
blank.
ให้กด Ctrl S นะครับเพื่อเซฟไฟล์นะครับ
Save as dialog, file name colon, combo box collapsed, edit alt plus n selected star dot T X T.
โอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับให้ไปเลือกที่เก็บของท่านได้ตามสะดวกเลยนะครับ
Blank.
ผมจะเอามาไว้ที่
Item tree view. I. User oh one call.
user นะครับ
Items view. File name colon, save as type colon, combo box text document left paren, star dot T X.
เอานะครับ
File.
หลังจากนั้นนะครับให้แท็บไปที่
Save as type colon, com.
Save as type นะครับให้เลือกเป็น
Expand. All files left per.
all file นะครับหลังจากนั้นนะครับให้กด Shift Tab กลับมา
Collapsed. File name colon, combo box collapsed.
หนึ่ง ครั้งนะครับ
Edit alt plus n blank.
File name ตรงนี้นะครับให้ใส่ชื่ออะไรก็ได้นะครับผมจะใส่ชื่อว่าแก้ซ่อนไฟล์นะครับ
Tie left per.
สระแอกอไก่โตซอโซออ่างนอหนู ไม้มลายฟอฟันลอลิง การัน
ตามด้วย dot
English left dot.
bat นะครับ bat นะครับ
B A T.
โอเคนะครับเพียงเท่านี้นะครับผมก็จะกด enter เลยนะครับ
แก้ซ่อนไฟล์
Dot bat dash notepad text editor edit multi-line. Desktop.
หลังจากนั้นผมก็จะปิด Notepad ไปนะครับ จริงๆนะครับมันจะมีอยู่ด้วยกันหลายวิธีมากนะครับในการแก้ซ่อนไฟล์แต่ว่าผมอยากจะแนะนำวิธีนี้นะครับสำหรับท่านที่แบบอยากจะเก็บไฟล์ไว้แล้วก็ไปเปิดที่อื่นที่ไหนก็ได้ อย่างเช่นคอมพิวเตอร์เครื่อง A ถูกซ่อนไฟล์หาไม่เจอ แล้วก็จะได้ก๊อปไฟล์จากที่เราเคยเซฟไว้เนี่ยไปวางในแฟลชไดรฟ์แล้วก็กดเปิดได้เลยอะไรแบบนี้นะครับ อย่างหรือบางท่านอาจจะอยากจะส่งให้เพื่อนอะไรเงี้ยก็จะง่ายนะครับ โอเคนะครับผมจะก๊อปผมจะไปก๊อปไฟล์ที่เซฟเป็นที่เซฟที่ใส่ชื่อว่าแก้ซ่อนไฟล์
User one.
dot bat เมื่อกี้ไปวางในแฟลชไดรฟ์นะครับ
User
แก้ซ่อนไฟล์
Dot row three.
โอเคนะครับ
Cut.
อ่ะผมคัดไปเลยดีกว่า
Desktop. T. This. This piece. Network. Video. B. Network. Device. one thousand. D V D. U S B drive. O S left. U S. D V. one thousand. Off left paren. G colon.
โอเคนะครับ ผมจะเข้าไปที่แฟลชไดรฟ์นะครับ
Off left paren. G.
หลังจากนั้นให้กดวางไฟล์ที่เราเซฟเมื่อกี้ลงมานะครับ
Items view list.
แก้ซ่อนไฟล์
Dot one.
แก้ซ่อนไฟล์ dot bat นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะกด
Date.
แก้
เปิดไฟล์นี้นะครับ
แก้ซ่อนไฟล์
Dot one.
กด enter หนึ่งครั้งนะครับ
C co off left paren. G.
ทีนี้ลองเลื่อนลูกศรดูนะครับว่ามีโฟลเดอร์ที่หายไปนะกลับมาหรือยัง
แก้ซ่อนไฟล์
New folder one of two.
เนี่ยนะครับกลับมาแล้วนะครับ ข้างใน new folder ก็จะมีไฟล์ที่เคยก๊อปไว้แล้วนะครับ
Item. Air access eighteen line B seven, Air access twelve line B, Air Azaos line two line two R one B eighty-two dot zip three of seven. Air access eighteen line B seventeen dot zip two of seven.
เนี่ยนะครับผมก็จะได้ไฟล์คืนมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ
Air.
วิธีง่ายๆก็มีเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ